รู้จักคำว่าเซนส์ผู้หญิงปะ
อ๋อก็เป็นอะไรอ่ะ
เขาคงมีความสุขดีมั้งเห็นแฟนเก่าเธอมาขนาดเนี้ย
ไม่แล้วเขาจะไปรู้ได้ไงว่าเขามาหรืออะไร
เปิดรี่เลย
แล้ววันนี้ได้เจอปะ
ผมไม่เห็นเลยนะครับ
ผมไม่
พี่
จริงๆไม่
เจอ
ไม่ได้ถามโคบ
เจอเลย
ขอตกเลย ก็เธอบอกว่าเธอต้องการความสบายใจต้องการความที่ชัดเจนเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปแนะนำเลยว่าอ่าเนี่ยแฟนผม
เธอกล้าไหมล่ะ
ชิบหายละกูไม่น่าพูดเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ไม่เจอกันนานเลยนะครับผมจะบอกว่าผมก็ก็มีมีแฟนแล้วนะครับ
มีแฟนแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มินายเป็นคนที่เคยแต่งงานกับรีซอร์ครับ ไม่รู้ว่าจะเรียกแฟนเก่าได้หรือเปล่า
พูดทำไม
ก็ยินดีที่ได้รู้จักแฟนใหม่นะครับ
ก็ อดีตแล้วเนาะแต่ทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนกันได้ครับก็ไม่น่าจะเป็นไรหรอกเนาะ
เป็นเพื่อนกับคนที่เคยแต่งงานเนี่ยเหรอคะ
ก็ไม่ได้นะสิเนาะ
อีกไม่กี่เดือนก็น่าจะครบสองปีแล้วอ่ะทำแก๊งด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันก็ค่อนข้างที่จะ อยู่ด้วยกันมานานก็พอรู้จักนิสัยกันดีก็ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะคุณเป็นนาย
ดูน่ารักดีนะครับ อยู่ด้วยกันทำแก๊งด้วยกันด้วย เมื่อก่อนมินายก็อยู่บ้านหลังเดียวกัน ดูแลลูกน้องทั้งสองแก๊งไปด้วยกัน
โอ้โอ้
ทำอะไรด้วยกันไปเยอะเลยครับ
ช่วยกูเถอะ
ก็น่ารักดีค่ะเพราะว่าลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเลยอะตอนเนี้ย
โอ้
ซอเป็นคนขยันค่ะ
ใช่ครับ ตอนที่อยู่กับวินัยก็ขยันเหมือนกัน
ก็แค่เคยอะเนาะ
ครับ ใช่ ก็แค่เคย แต่ว่าก็คนคุ้นเคยกันอยู่ครับ
อืมก็คนเคยเคย
กูอยากจะกรี๊ด
แค่เคย